ลกรุ่นไหน ตลกระดับไหน แล้วกูเนี่ยตลกตรงไหน
คนบ้าเลยอำตัวเอง
ไม่เคยขำเล่นมา40 ปีไม่เคยขำ
ไม่เคยขำ
แต่วันนี้จะเล่นให้มึงดูเขาไม่มีบ่นสักแอะ
มันเจ็บนะเว้ยพี่
โธ่มึงก็สำออยอ้อนคนดู
อาจารย์เดี๋ยวเข้าจังหวะเพลงหวานๆให้เลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดู
ดูแล้วเดินกลับไปเลย
ให้กูกลับเลยนะ
เดินเลย
เออได้
ดนตรีมา
นี่ เต็มที่เลยเหรอ เป็นไง ดังกว่ามึงแปดเท่า กูบ่นสักแอะไหมไอ้บัง
ไอ้เหยิน
อะไร
กูขอจบเพลงได้ไหม เอาเพลงฝนเดือนหกเนี่ย จบเพลงได้ไหม
ท้าใคร
กูท้ามึง
กูจับให้
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่คิดจะปรึกษาพี่สักคำเลยเหรอ
แล้วมันเจ็บไหมพี่
มันไม่เจ็บก็มันสำออย
เออสำออยมันไม่เจ็บหรอก
เออ
จริงๆไม่เจ็บหรอกเราตีเป็นเอาดนตรีจบเพลง
จบเพลงนะ
แล้วมึงกลับไปเลยนะ
เออ กูเดินกลับเอง
ได้ยินกันชั้นสาม
บ๊ายบาย
เออ
ไอ้บัง
อะไร
มึงจะไปไหน
กูจะกลับบ้าน
มึงรอกูด้วย ไอ้เหี้ยนี่ก็แม่นจริง
ๆ จริงๆมันไม่เจ็บหรอก
มันไม่เจ็บหรอก
แบ่งเวลาให้น้อง
ใช่
มารอแล้ว
ใช่ มา
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลุงลาแขกหน่อย ลุงลาแขกหน่อย ให้ลุงผู้หลักผู้ใหญ่ลาแขกหน่อย เฮ้ย ไปเลยแขก โอ้โหนี่อันรู้สึกขึ้นนะ เออ เอา ท่านอนุเทียม ท่านอนุเทียม
เสสัง มังคลายาจามิ
ไม่
ลาดีๆ เข้าแถวลาดีๆ ว่าตาม
มา มา มา
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่มาในงานนี้
ที่มาในงานนี้
และต่อไปนี้
และต่อไปนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร
เฮ้ย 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 มึงจะถวายสังฆทานให้ใคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาพวกเรา
ครับ
คำวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัย ไม่มีเจตนา